สวัสดีครับวันนี้จะมาทำตัวช่วยจับสายยางนะครับด้วยท่อ พี วี ซี นะครับ ก็จะเลือกท่อขนาดที่มีขนาดใกล้เคียงกับสายยางนะครับ ก็จะทำการดัดให้โค้งนิดนึงเพื่อเป็นช่วยช่วยล็อก สายยางไม่ให้หลุดนะครับ แล้วก็ ตัวด้านล่างก็จะทำไว้สำหรับล็อกตัวขอบอ่างนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนบัวรดน้ำนะครับ เราก็จะดัน สายยาง ให้ยาวไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ล็อกกับตัว ปากของบัวข้างในนะครับ ทีนี้ก็สายยางก็ไม่หลุดออกจากบัวนะครับ ทีนี้เราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ เอาปลายสายนะครับคล้องกับตัว ก๊อกน้ำก็ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำนะครับว่ามีขั้นตอนกันยังไงนะครับ เรามาดูวิธีการทำตัวช่วยจับสายยางนี้นะครับ ก็อุปกรณ์นะครับก็ จะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับ ขนาดของผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เซนนะครับ แล้วก็ที่จุดไฟนะครับ แล้วก็มี เลื่อยนะครับไว้สำหรับ ตัดนะครับ ก็ทีนี้เราก็จะมาวัด ระยะในการตัดนะครับ ว่าเราจะใช้ขนาด ประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมก็จะใช้ อยู่ประมาณ ที่ สี่ เซนนะครับ ไว้สำหรับทำตะขอนะครับ แล้วก็ตัวเกี่ยวนะครับ แล้วก็ ปีกมันก็จะใช้อยู่ประมาณ หนึ่ง เซนครึ่งนะครับ ก็กะ คร่าวๆเอาก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง เป๊ะเป๊ะขนาด ก็ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เป็นลักษณะที่เราต้องตัดทิ้งนะครับ เราก็จะใช้เลื่อยนะครับ เป็นตัว ที่ทำการตัดนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ทีนี้นะครับเราก็ จะใช้ไฟนะครับลนให้ ตัวที่เราทำเป็นปีกทำเป็นตะขอเนี่ยนะครับ งอนะครับ ลนตรงประมาณโคนโคลนเลยนะครับ แล้วก็ดัดลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ ไปสำหรับล็อกสายยางนะครับ ก็จะอยู่ให้โค้งนิดนึงนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ลองเอาไปทำการทดลอง ใช้งานดูก่อนนะครับ เราก็จะขูด พวก ครีบพวกอะไรที่มันคมๆออกด้วยนะครับ แล้วก็ พวกรอยไหม้รอยอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ ใช้งานกันเลยนะครับ ตัวที่เราเพิ่งได้ทำไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมาใช้งานดูนะครับ ว่ามีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ ครับ ก็ ล็อกได้ดีนะครับ ใช้งานได้นะครับ ก็ ทำไม่ยากนะครับ ลองเอาไป ทำกันดูนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ